เจฟเจฟบอกว่ามีเพื่อนถามว่าถ้ามีคนมาแกล้งมาแหย่เราแล้วเราทำกลับหมายถึงป้องกันนะครับทำได้ไหมครับเอ้าทำไมไม่ได้ มันต่อยคุณคุณให้มันต่อยมันเหรอ คุณจะไปตีความหมายเพี้ยนผู้ใดตบอะไรแก้มซ้ายเอาแก้มขวาก็ตบแล้วคุณนั้นปัญญาอ่อน พระเยซูไม่ได้หมายความอย่างนั้นพระองค์หมายถึงว่าอะไรถ้าคุณโดนข่มเหงด้วยเหตุจำเป็นด้วยเหตุของพระเจ้าอ่ะใช่ไหมแล้วคุณทำไมไม่สามารถที่จะขัดขืนได้จงยอมจำนน ซึ่งเวลานั้นบริบทของสังคมของพระเยซูตรัสคืออะไร อิสราเอลตกเป็นทาสของใคร ของทาสของใครของโรมันเป็นเมืองขึ้นของโรมันแล้วคนโรมันเป็นคนระดับอะไรประชาชนโรมันสูงกว่า ทหารโรมันสามารถเรียกอะไร ให้คนยิวทำไม แบกกางเขนได้หนึ่งเอ้ยแบกแบก ของให้หนึ่งกิโลใช่ไหมเอาเสื้อผ้าก็ได้เพราะถือว่าเป็นคนทำไมเป็นระดับเจ้านาย เป็นนายคุณเป็นทาสใช่ไหมนั้นเป็นสิทธิ์ทำไมยอม คุณสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะทำไมเขามีอำนาจทางนั้นทางการเมือง ยอมนะยอมด้วยใจดีไม่ยอมเพราะทำไมกลัวมันยอมเพราะเห็นแก่พระเจ้า แต่นี่มันกรณีกับคนที่ทำไมมาตบหน้าคุณคนตบหน้าคุณคุณไม่ตบตอบหรอครับ ใช่ไหมก็เป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วคริสเตียนเราไม่ใช่ไปตบตอบคนหรอกคนมาแย่เราถ้าแย่แบบเพื่อนเล่นกันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันแย่แกล้งแรงตบหัวเตะก้นอย่างเงี้ยเราก็พูดกับเขาเด็กเฮ้ยไม่ดีอ่ะ เราเพื่อนกันเราไม่ทำอย่างนี้นะแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบฟังไว้นะ <coughs> เจี๊ยบฟังไว้ คนของพระเจ้าต้องสำแดงลูกผู้ชายตัวจริงให้เขาเห็น คุณจำไว้นะเจี๊ยบคุณสิบสี่ใช่ไหมโรงเรียนคุณฟังไว้หน้าตัวเมียในโรงเรียนมีเยอะ หน้าตัวเมียมีเยอะ หน้าตัวเมียเป็นยังไง หน้าตัวเมียจะแกล้งได้เฉพาะคนที่อ่อนแอกว่าคนที่ตัวเล็กกว่า ใช่ไหม คุณเข้มแข็งที่ไหนนั่นแหละก็หน้าตัวเมียเพราะคุณรังแกคนที่ทำไม อ่อนแอกว่าหรือว่าตัวเล็กกว่า ถ้าคุณเป็นคนเข้มแข็งจริงคุณต้องทำไม ปกป้องคนที่อ่อนแอและเอาชนะคนที่เข้มแข็งนั่นแหละของจริงเข้าใจไหมดังนั้นเจฟคุณอยู่ที่นั่นสำแดงลูกผู้ชายแท้ อย่าเป็นหน้าตัวเมียเหมือนพวกมัน